ถ้าลูกค้าคนไหนเคยซื้อแอร์ผ่านออนไลน์ทุกคนจะรู้เลยว่าขนส่งจะมาส่งเครื่องปรับอากาศวันหนึ่งถ้าเราซื้อแบบราคาพร้อมติดตั้ง จะมีช่างโทรมานัดเราอีกวันหนึ่งว่าแอร์ถึงหรือยัง แล้วเข้ามาในอีกวันหนึ่งซึ่งแบ่งออกเป็น สอง วัน แต่ประสบการณ์ที่ร้านสระแอร์อยากจะให้แตกต่างจากร้านอื่นก็คือ เราสามารถบริการลูกค้าได้ทุกพิกัดทั่วประเทศไทย โดยการนัดหมายหลังจากสั่งซื้อ นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้ใครสั่งแอร์มาที่ร้านสระแอร์ไม่ว่าจะเป็นหน้าเว็บไซต์สระแอร์หรือว่าผ่าน Marketplace ทุกช่องทาง จะมีเจ้าหน้าที่โทรนัดติดตั้ง และช่างจะนำเครื่องปรับอากาศไปส่ง และพร้อมติดตั้งในวันเดียวกัน ในวันที่จัดส่งเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้เรามีการเพิ่มวิธีการชำระเงินที่ลูกค้าจะมีความมั่นใจในการซื้อแอร์ออนไลน์มากขึ้น คือการบริการเก็บปลายทางค่ะ วันนี้อยากจะได้แอร์สักตัวหนึ่งแล้วไม่มั่นใจในการซื้อออนไลน์ คุณไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท สั่งมาในเว็บไซต์สระแอร์จะมีช่างโทรนัดติดตั้งว่าสะดวกติดตั้งวันไหน และไปเก็บเงินหน้าบ้านลูกค้าได้เลยค่ะ